เอฟซีถูกใจ เมื่อบอสบิ๊กโพสต์ถึงสิ่งนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับ กับคุยกับ แม็ก Studio ครับ ทุกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการหมอลำ ทุกแพลตฟอร์มนะครับ บ่ว่าจะเป็น ศิลปินบ่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือวงหมอลำคณะต่างๆนะครับ ชอบคุยกับแม็ก ก็จะนำมาเล่าข่าวให้พ่อพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นครับ ยังอยู่ในประเด็นข่าวความเคลื่อนไหวของบอสบิ๊กนะครับ ผู้นำสมองเพชรอายุน้อยร้อยล้านแห่งค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ ช่วง มือสองมือที่ผ่านมาเพิ่นก็มีประเด็นหลากหลายเรื่องเล่านะครับบ่ว่าจะเป็นทั้งฝากฟังทั้งการตอบโต้ การโพสต์แซะการอีหยังก็ตามแต่นะครับ ในกรณีที่เพิ่นกลับไปเยี่ยมบ้านที่จังหวัดยโสธรนะครับ ในโพสต์ของเพิ่นนะครับ โพสต์นี้นะครับ เพิ่นก็โพสต์ไว้ หลายมือแล้วล่ะครับ เกือบจะพอมือแล้วละนี่ ในการที่เพิ่น มีการโพสต์โฉนด ที่ดิน หลายฉบับมากพร้อมขึ้นแคปชั่นนะครับ นานๆที่ลือเอกสาร จักหน่อยก่อน ญาติมันหายเพิ่นว่านี่คือคำ แคปชั่นนะครับของบอสบิ๊กนะครับผู้นำทีมงานค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับในสิ่งที่เพิ่นโพสต์ สิ่งที่เพิ่นได้มีการเบาการจานะครับ อธิบายถึงเอียงบางเรื่องบางราว นะครับในสิ่งที่เพิ่นโดนมานะครับงานนี้ FC แห่คอมเมนต์ถูกใจรัวๆนะครับอย่างที่ขึ้นให้ละครับพ่อพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ เป็น FC ของค่ายโตเกียวมิวสิกเป็น FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กของเฮาเนี่ยแหละครับ ในการที่มาแสดงความคิดเห็นต้องเอาจริงเอาจังจื้อบอบาทนี่ นาลาบอนี่คือ หลายๆคอมเมนต์ครับ ผมยกตัวอย่างมาและขออนุญาตเจ้าของคอมเมนต์นะครับได้นำเอาคอมเมนต์ที่ท่านไปแสดงความคิดเห็นในฟีดข่าวของ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับหรือบอสบิ๊กของเฮาเนี่ยแหละครับในการที่เพิ่นได้มีการโชว์เอกสาร ทรัพย์สินของเพิ่นนะครับ ที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงและก็ความสามารถของเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ย่อมอยากจะเมืองอยากจะฮู้อยู่ดีกินดีไหม เอกสารครบบ่มีอันใดหายบ่ ไปเช็คกันเมืองก่อนนะมันเป็นชื่อผู้ใดในเอกสารต่างๆเหล่านี้นี่คือสิ่งที่เพิ่นอยากเว้าอยากจาอยากจะนำเสนอและก็สื่อถึงสิ่งที่เพิ่นโพสต์โฉนดที่ดินของเพิ่นนะครับอย่างที่ผมบอกครับ FC ถือใจหลายนะครับ กดไลค์ 30,000 กว่าครับ แสดงความคิดเห็นอีกนับพันพร้อมแชร์อีกนับพันนะครับ ในการที่ ในการเบากาจาและก็แชร์และก็แสดงความคิดเห็นในฟีดข่าวของแพลตฟอร์มส่วนตัวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผู้นำทีมงานค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับค่ายศิลปินค่ายเพลงที่มาแรงในช่วงนี้นะครับเพิ่นก็ได้มีการบอกอย่างที่ผมบอกไปแหละครับช่วงนี้ก็มี ประเด็นหลายเรื่องหลายเล่านะครับสำหรับบอสบิ๊กเองนะครับ ในการที่เพิ่นเจออย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนครับเจอเรื่องเล่าเจอประเด็นคนเบาคนแซะคนโพดคนอิหยังหลายๆคนแหละครับแล้วแต่สีเบานะครับยังมีอีกมากมายนะครับที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นได้โพสต์ได้บอกกล่าวนะครับ บ่มักปานใดหรอกคนเว้าพื้นคนนี่แล้วว่า มือบ่มีเฮ็ดเวียกหยังหาเว้าแต่พื้นคนแซะคนไปเรื่อยแล้วว่า เป็นหยังคือว่าทำมาหากิน ก็ดีกว่าจะมานั่งเว้าแซะผู้อื่นนะครับนี่คือสิ่งที่เพิ่นอยากจะอธิบายอยากจะบอกนะครับสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเพิ่นก็ move on แล้วเพิ่นก็อยากไปทำมาหากินอยู่ในเส้นทางของเพิ่นนะครับบริหารกิจการบริหารค่ายบริหารเพลงบริหารศิลปินเพิ่น งานเพิ่นเต็มครับรวมถึงต้องมาไลฟ์สดขายของนะครับพร้อมเปิดร้านคาเฟ่นะครับร้านหรูร้านดังนะครับอยู่ที่อุดรธานีนะครับ และพร้อมทั้งต้องมีเดินสายไปกรุงต่างประเทศอีกไปเที่ยวไปเมืองการเมืองงานของเพิ่นนะครับเพื่อที่จะนำมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาค่ายโตเกียวมิวสิกให้มันดียิ่งขึ้นนะครับในสิ่งที่เพิ่นไปเพิ่นก็บ่ได้ไปแบบเปล่าๆเพิ่นก็ยังไปเมืองไป แง่งสิ่งที่จะมาปรับปรุงพัฒนา ค่ายเพิ่นให้ดีขึ้นคุณภาพของศิลปินให้ดีขึ้นนี่ก็คือการทำงานของเพิ่นในอิริยาบถ เรื่อง บางเรื่องนะครับเพิ่นก็ได้ FC เพิ่นก็ได้แฟนคลับนี่แหละครับในการให้กำลังใจแล้วก็ซอยกันสนับสนุนแล้วก็ร่วมกันพูดจาแสดงความคิดเห็นกันอยู่เรื่อยๆนะครับบ่ขาดสายบ่หายไปไสในสิ่งที่บอสบิ๊กเพิ่นเจอมา FC ก็ยืนข้างๆเพิ่นเพราะทุกคนรู้ว่าคนคนนี้เป็นคนยังไงนะครับคนคนนี้มีอุปนิสัยยังไงนะครับ FC ค่ายโตเกียวมิวสิกรู้ดีครับ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รู้ดีถ้าผู้ใดติดตามแต่เพจแพลตฟอร์มแอปสีฟ้านะครับที่เพิ่นเฮ็ดเพจอยู่เมืองนอกก็จะฮู้ล่ะครับว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่น เติบโตมาอย่างไดเพิ่นมีความขยันขันแข็งแบบใด แล้วก็เพิ่นมีความจริงจังแล้วก็จริงใจแบบใดอันนี้ FC ของเพิ่นฮู้ดีครับพ่อพี่น้องจังเดียวในประเด็นที่เพิ่นเจอเรื่องราวข้อมูลข่าวสารอิหยังก็ตามแต่ที่โดนกระนำนะครับถาถมกันเข้ามา ก็ได้ FC เหล่านี้แหละครับคอยสนับสนุนคอย support คอยเป็นกำลังใจให้เพิ่นอยู่ตลอดเวลาเพิ่นถึงยืนระยะได้มาถึงจนฮอดซุมื้อนี้นะครับแม้อายุยังน้อยนะครับแต่ว่า ความเป็นครีเอทีฟของเพิ่นนะครับ ในการที่จะรังสรรค์สรรหาคอนเทนต์หรือวางแผนงานนะครับวางการตลาดของเพิ่นเป็นจังไดก็ถือว่าเป็นคนอายุน้อยอีกคนหนึ่งครับที่มีความสามารถนะครับในการที่จะบริหารงาน นะครับที่มี องค์กรภาพองค์กรใหญ่ๆนะครับแล้วก็ดูแลบุคลากรในองค์กรของเพิ่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับพร้อมทั้งขายการขายงานหางานมาให้ลูกๆหลานๆน้องนุ่งในค่ายเพิ่นได้แสดงออกได้มีรายได้นะครับหลายๆคนนะครับที่มาอยู่ค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับก็มีชื่อมีเสียงเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายนะครับคุณภาพปากต่อปากนะครับชื่อเสียง การบอกการจา คุยกัน นะครับว่าค่ายโตเกียวมิวสิก เป็นแนวไหนนี่แหละครับของแท้มันต้องเป็นแนวนี้นะครับคุณภาพมันต้องให้ FC ให้ผู้บริโภคครับเป็นคนยืนยันนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับในสิ่งที่เพิ่นเจอมาเรื่องเล่า อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นครับก็ได้ FC นี่แหละครับมาคอยสนับสนุนมาคอยปกป้องมาคอย คอมเมนต์ให้กำลังใจเพิ่นอยู่ตลอดเวลาพร้อมทั้งส่งเสริมและก็สนับสนุนกลุ่มปิดนะครับรวมถึงพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพในการที่จ้างการจ้างงานเพิ่นอยู่เรื่อยๆอย่างที่ผมบอกครับ บางงานบางมือก็3งานบางมือก็4งานเพิ่นก็ให้ศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิกแหละครับกระจายไปรับงานช่วยกันงานเดียวงานคู่อหย่างรับเบิดครับสำหรับค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำประมาณนี้นะครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาติเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับที่ชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามเนาะ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ